ดูดวงชาวราศีสิงห์ พ้นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา กรรมติดจรวดนะครับผมศัตรูหมู่มารกรรมติดจรวดพังพินาศเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนานะครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปแช่งใครชาวราศีสิงห์ไม่ต้องแช่งใครครับสิ่งเหล่านั้นมันเกิดผลของมันเองครับผมด้วยสัตว์แห่งสวงสวรรค์สิงห์บ่งบอกถึงสัตว์แห่งสวงสวรรค์นะครับในป่าหิมพานต์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษากรรมติดจรวดกับใครบางคนที่กลั่นแกล้งท่าน เข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาจะสู้ท่านไม่ได้ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทาจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพระราชาแห่งถ้วยตกตำแหน่งไพ่ดีๆ ท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งต่างๆเข้ามาประเดประดังครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับโดนกลั่นแกล้งโดนอดทนอดกลั้นมานาน มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนามันต้องพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้และพร้อมที่จะออกเดินทางดวงนี้มีเกณฑ์ชะตาออกเดินทางแต่ใครบางคนจะหมั่นไส้ อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาต่อหน้าลับหลังครับผมต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง เพราะฉะนั้นท่านต้องเจอ partner ที่ดีหาคนที่ใช่มันหายากนะเพราะฉะนั้นจงรักเขาเอาไว้ให้มาก การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่ง Temperance นักรบกล้าได้กล้าเสียเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Sun บังเกิดปักธงรอ เตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด Black and White เกิดขึ้นในโชคชะตาต้องระวัง ใครบางคนอิจฉานะครับผมเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ ทำให้ทั้งด้านขาวด้านดำตกในตำแหน่งดวงชะตาเพราะฉะนั้นระวังไว้ก่อน ครับผมจริงไม่จริงไม่รู้ระวังไว้ก่อนแต่ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นถ้าเชื่อตามนี้มาแน่ๆกรรมติดจรวดปีศาจหมู่มารนางมารร้ายรับไปเองเขาเรียกว่าใคร ถมนะครับผมขึ้นฟ้าสิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาเอง เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา กับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันท่านต้องสู้อย่างเต็มกำลังและท่านจะได้รับข่าวดี นะผมถ้าท่านมาท้อแท้หมดกำลังใจอย่างนั้นดวงจะตก นะผมเพราะฉะนั้นท่านจงรับพลังบวกหมอซันเน้นพลังบวกนะครับไม่เน้นพลังลบมันจะทำให้คนดวงตก นะผมพลังบวกนี่แหละจะทำให้ดวงขึ้นดวงลงได้ก็ขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปนี้เสร็จนะฮึกเหิมขึ้นมาดวงขึ้นทันที นะผมถ้าหมอซันพูดให้ท่านดวงตกอย่างนั้นไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นหมอซันไม่พูดเด็ดขาดเพราะฉะนั้นกรรมติดจรวดมันตกตำแหน่งศัตรูของท่านแต่ว่าถ้าตัวท่านจะเอาด้านลบหมอซันก็จะพูดให้ฟังว่าถ้าท่านทำผิดมันก็จะโดนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ทำสิเราเป็นคนดีนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เข้าข้าง นะผมเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งไฮประเพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆท่านใดจะเช่าบูชานะครับผม ไพลีพินาศนะครับศัตรูหมู่มารพังพินาศกันแก้คุณไสยมนต์ดำก็เชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะนะหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศนะผมสองร้อยห้าสิบบาทเองนะผมอุดหนุนทางช่องได้แล้วก็เหรียญพระปางสะดุ้งมารให้พบคู่กันสองร้อยห้าสิบบาทเอง นะผมเหรียญเก่านะจ๊ะพิธีใหญ่นะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า
สำหรับชาวราศีสิงห์ที่รอคอยความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนผ่านที่น่าตื่นเต้น ราวกับสิงโตตัวหนึ่งที่กำลังเตรียมตัวออกล่าเหยื่อในป่าใหญ่ คุณจะรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานใหม่ที่ไหลเข้ามาในชีวิต พร้อมที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในหลายๆด้าน ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับนักแสดงที่กำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีใหญ่ มีทั้งความตื่นเต้นและความกังวลปนกันกันไป แต่นั่นคือสัญญาณดีที่บ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ขึ้นสูงสุดในท้องฟ้า คุณจะพบกับโอกาสทองที่รอคอยอยู่มานาน ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรือง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวดวงโชคลาภส่องแสงไว้ยังสายงานของคุณอย่างเต็มที่ หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น เหมือนกับนักแสดงที่ได้รับบทบาทหลักในละครใหญ่ โปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบจะได้รับความสนใจและการยอมรับมากกว่าที่คาดไว้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเริ่มไว้วางใจและกลับมาใช้บริการซ้ำ ราวกับต้นไม้ที่เริ่มออกผลหวาน หลังจากที่ปลูกและดูแลมาอย่างยาวนาน อาจจะมีข้อเสนอความร่วมมือใหม่ๆเข้ามา หรือได้รับการติดต่อจากพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่น่าสนใจ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ คุณอาจจะได้รับเสนอตำแหน่งงานใหม่ ที่มีเงินเดือนสูงขึ้น หรือมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ สำหรับนักเรียนนักศึกษา คะแนนสอบหรือผลงานวิจัยจะออกมาดีเกินคาดหมาย อย่างไรก็ตาม ระวังช่วงปลายเดือนที่อาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน เหมือนกับฟ้าผ่าในวันที่แสงแดดจัด แต่พายุจะผ่านไปเร็วและทิ้งความสดชื่นไว้ให้ หากจัดการอย่างชาญฉลาด ความขัดแย้งนี้อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในที่ทำงานได้ ด้านการเงิน กระแสทองไหลเข้าอย่างมั่นคง เรื่องเงินทองในเดือนนี้ เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลเข้าสู่ทะเลใหญ่ มีทั้งกระแสเงินหลักที่มั่นคง และกระแสเงินเสริมที่ไหลเข้ามาจากหลายทิศทาง รายได้จากงานหลักจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจากโบนัส การขึ้นเงินเดือน หรือค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้น สำหรับผู้ที่มีเงินออมหรือการลงทุน เดือนนี้จะเห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ เหมือนกับเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลไม้หวานจากสวนที่ดูแลมาอย่างดี หุ้น กองทุน หรือการลงทุนอื่น ๆ ที่เคยทำไว้ จะเริ่มให้ผลกำไรที่คุ้มค่า อาจจะมีโอกาสได้เงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่นการถูกรางวัล การได้รับมรดก การขายของเก่าได้ราคาดี หรือการได้รับเงินคืนจากแหล่งต่างๆ ราวกับของขวัญที่ร่วงหล่นมาจากฟ้า ตัวอย่างที่อาจเกิดขึ้น เช่น คุณอาจจะขายรถคันเก่าได้ราคาดีกว่าที่คิด หรือได้เงินคืนภาษีจำนวนมาก หรือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือทองคำที่เคยซื้อไว้ เริ่มขึ้นราคา แต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือน เหมือนกับกบที่อยู่ในกะลาที่ค่อยๆร้อนขึ้น อาจจะไม่รู้สึกตัวว่ากำลังใช้เงินเกินตัว แนะนำให้จดบันทึกรายจ่ายประจำวัน และตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน ความรัก บทกวีแห่งหัวใจที่เริ่มต้นใหม่ สำหรับคนโสด การเจอรักแท้ที่รอคอยมานาน หากคุณเป็นคนโสดมานาน เดือนนี้เหมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเรื่องรัก ดาวดวงรักกำลังส่องแสงมายังหัวใจของคุณอย่างอบอุ่น คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้น ราวกับดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งในฤดูใบไม้ผลิ โอกาสในการพบเจอใครสักคนที่พิเศษจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงกลางเดือน คุณอาจจะได้พบกับคนที่ใช่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในงานสังสรรค์ของเพื่อน คาเฟ่ที่ชอบไป หรือแม้กระทั่งในที่ทำงาน คนคนนี้จะมีบุคลิกที่เข้ากันกับคุณอย่างลงตัว เหมือนกับการประกอบจิ๊กซอว์ที่หาชิ้นสุดท้ายเจอ สัญญาณที่จะบอกว่าคุณกำลังจะเจอคนใช่คือ คุณจะรู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับเขา ไม่มีการแสดงตัวหรือพยายามเป็นคนอื่น การสนทนาจะไหลลื่นราวกับสายน้ำใส และคุณจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้น ตัวอย่าง คุณอาจไปงานแต่งงานของเพื่อน แล้วไปเจอกับแขกคนหนึ่งที่นั่งโต๊ะเดียวกัน การสนทนาเริ่มจากเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่พบว่าคุณสองคนมีความคิดที่คล้ายกันมาก หรือไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วไปเจอกับคนที่ยืนเลือกผลไม้อยู่ข้างๆ เริ่มจากการขอความช่วยเหลือเล็กน้อย แล้วพัฒนาเป็นการสนทนาที่น่าสนใจ สำหรับคนมีคู่ ความรักที่หวานกว่าน้ำผึ้ง สำหรับชาวสิงห์ที่มีคนรักอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานหวาน และความเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะเปรียบเสมือนไวน์แก่ ที่ยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งมีรสชาติที่กลมกล่อมและลึกซึ้ง หากเคยมีปัญหาหรือความขัดแย้งในอดีต เดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการแก้ไขและเข้าใจกันมากขึ้น คู่รักจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ การไปดูหนัง หรือคอนเสิร์ตที่ทั้งคู่รอคอยมานาน หรือแม้กระทั่งการอยู่บ้านทำอาหารกันอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข ความเข้าใจในเรื่องการเงิน และการวางแผนอนาคตจะดีขึ้น คุณทั้งคู่อาจจะเริ่มคิดเรื่องการแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูกด้วยกัน การตัดสินใจใหญ่ ๆ เหล่านี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น และไปในทิศทางเดียวกัน ตัวอย่างที่อาจเกิดขึ้น เช่น คุณกับแฟนอาจจะตัดสินใจย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือเริ่มวางแผนการแต่งงานอย่างจริงจัง หรือไปเจอครอบครัวของอีกฝ่าย และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น การให้ของขวัญหรือการเซอร์ไพรส์กัน จะทำให้ความสัมพันธ์หวานชื่นมากขึ้น แต่ระวังเรื่องการขี้หึงหรือการควบคุมกันมากเกินไปในช่วงปลายเดือน ความรักที่แท้จริงควรให้อิสระซึ่งกันและกันในระดับหนึ่ง เหมือนกับนกคู่หนึ่งที่บินอยู่ในท้องฟ้าเดียวกัน แต่ไม่จำเป็นต้องขังกันไว้ในกรงเหล็ก บทสรุปคือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์จะเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ทั้งในเรื่องงาน เงิน และความรัก ล้วนมีพัฒนาการที่น่าตื่นเต้น แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักใช้ปัญญาและความอดทนในการจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต จงจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรีบร้อน แต่มาจากการเตรียมพร้อมและการคว้าโอกาสที่เหมาะสม เหมือนกับสิงโตที่รู้จังหวะในการออกล่าเหยื่อ คุณต้องรู้จักเวลาที่จะลงมือทำและเวลาที่ควรสังเกตการ ในเดือนนี้ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ และอย่าลืมแบ่งปันความสุขกับคนที่คุณรัก ชีวิตจะเป็นเหมือนสวนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง และส่งกลิ่นหอมหวานไปทุกทิศทาง
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีสิงห์ ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าถึงการเดินทางสู่ความสำเร็จที่รอคอยอยู่ข้างหน้า แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนในการผ่านพ้นไปให้ได้ ด้านการงาน การก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญของอาชีพการงาน พลังงานแห่งความเป็นผู้นำที่มีอยู่ในตัว จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างชัดเจน หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณอาจจะได้รับการเสนอตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น หรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ที่จะเป็นบันไดสู่ความก้าวหน้าในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงทองของการขยายกิจการ ลูกค้าใหม่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และคุณจะพบว่าเครือข่ายทางธุรกิจของคุณกำลังขยายตัวไปในทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการตัดสินใจเร่งรีบ โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือน ให้เวลาตนเองในการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ คุณอาจได้รับโอกาสในการนำเสนองานต่อผู้บริหารระดับสูง หรือได้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหญ่ที่บริษัทให้ความสำคัญ ความสามารถในการสื่อสารและการโน้มน้าวใจคนอื่น ของคุณจะโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษ ทำให้คนรอบข้าง เชื่อมั่น และยอมรับในความสามารถของคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องความภูมิใจจนเกินไป อย่าปล่อยให้ความสำเร็จที่ได้รับทำให้ลืมตัว หรือเหยียดหยามคนอื่น เพราะอาจทำให้เกิดศัตรูในที่ทำงานได้ การรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตน จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน ด้านการเงิน การเงินที่มาพร้อมความรับผิดชอบ เรื่องการเงินในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการขี่เสือ มีทั้งโอกาสในการเพิ่มพูนความมั่งคั่ง และความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวัง รายได้หลักจะมีเสถียรภาพดี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากผลงานที่ดีในด้านอาชีพ แต่ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนในตนเอง และการพัฒนาความสามารถ การลงทุนระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดี หากคุณเคยคิดจะซื้อหุ้น หรือลงทุนในกองทุนรวม เดือนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสม แต่ควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงสูง เช่น การเล่นหุ้นแบบเก็งกำไรระยะสั้น หรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณได้เงินโบนัสหรือรายได้พิเศษ แทนที่จะนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ลองนำไปลงทุนในหลักสูตรเรียนต่อ หรือซื้อหนังสือความรู้ที่จะช่วยพัฒนาทักษะในการทำงาน การลงทุนในตนเองเช่นนี้ จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาว สำหรับเรื่องหนี้สิน หากมีอยู่ ควรวางแผนการชำระอย่างเป็นระบบ อย่าปล่อยให้หนี้สินสะสมมากเกินไป เพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางการเงินในอนาคต การวางแผนการเงินอย่างละเอียด และการติดตามค่าใช้จ่ายประจำ จะช่วยให้คุณมีเสถียรภาพทางการเงินที่ดีขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ การให้เงินยืมหรือค้ำประกันให้คนอื่น เดือนนี้อาจมีเพื่อนหรือญาติมาขอความช่วยเหลือทางการเงิน ควรใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ อย่าปล่อยใจดีจนเกินไป จนลืมคิดถึงความปลอดภัยทางการเงินของตนเอง ด้านความรัก บทเพลงรักที่เปลี่ยนจังหวะ สำหรับคนโสด ประตูแห่งโอกาสกำลังเปิดกว้าง คนโสดราศีสิงห์ เดือนนี้จะรู้สึกเหมือนกับนกที่ถูกปล่อยออกจากกรง พลังงานเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองจะเปล่งออกมาอย่างชัดเจน ทำให้เป็นที่สนใจของคนรอบข้างมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีอยู่ทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในงานสังคม หรือแม้แต่การกิจกรรมประจำวัน ช่วงแรกของเดือนจะมีคนหลายคนให้ความสนใจ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดีก่อน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ให้ความสนใจจะเหมาะสมกับคุณจริงๆ คนที่เหมาะสมกับคุณ คือคนที่สามารถเข้าใจ และชื่นชมความเป็นผู้นำธรรมชาติของคุณได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจในงานเลี้ยงของบริษัท หรือในคลาสเรียนที่เพิ่งเข้าร่วม คนคนนั้นอาจจะดึงดูดใจคุณด้วยความฉลาดและมุมมองที่น่าสนใจ แต่อย่าเพิ่งลงลึกเร็วเกินไป ให้เวลาความสัมพันธ์พัฒนาไปตามธรรมชาติ สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าให้ความรู้สึกหลงไหลมาทำให้ลืมตัวเอง อย่าเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อให้ใครชอบ เพราะความแท้จริงของคุณคือสิ่งที่งดงามที่สุด คนที่ใช่จะต้องรักคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณแกล้งทำ สำหรับคนมีคู่ การทดสอบความแข็งแกร่งของความรัก สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ได้รับการทดสอบ ไม่ใช่ในทางที่เลวร้าย แต่เป็นการทดสอบที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ถ้าผ่านพ้นไปได้โดยดี ช่วงแรกของเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการใช้เวลาและการให้ความสำคัญ เนื่องจากคุณจะมีภารกิจด้านงานที่เพิ่มขึ้น คู่รักอาจจะรู้สึกว่าถูกละเลย แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้เห็นว่า คุณสามารถสร้างความสมดุลระหว่างงานและความรักได้ การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ เปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา บอกเล่าความรู้สึกและความต้องการของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยขึ้น ลองหาเวลาคุยกับคู่รัก เพื่ออธิบายสถานการณ์และวางแผนร่วมกันว่า จะใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดอย่างไร อาจจะเป็นการนัดดินเนอร์พิเศษในช่วงสุดสัปดาห์ หรือการวางแผนเที่ยวสั้นๆ เพื่อชดเชยเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อีกสิ่งหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นคือ การถกเถียงเรื่องอนาคตของความสัมพันธ์ หากคุณกำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น การแต่งงาน หรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน เดือนนี้จะมีการสนทนาที่จริงจังเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ อย่าหลบเลี่ยง แต่ให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่รักด้วย สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว อาจมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวใหญ่มาแทรกซ้อน หรือมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับบ้าน การลงทุนหรือการศึกษาของลูก การปรึกษาหารือร่วมกันและการตัดสินใจแบบประชาธิปไตย จะช่วยให้ผ่านช่วงนี้ไปได้โดยดี สิ่งที่ควรระวัง ดวงตาที่สามเพื่อการดำเนินชีวิต เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ควรระวังเรื่องความเครียดที่มาจากความคาดหวังสูงเกินไป ทั้งจากตนเองและจากคนรอบข้าง ความสำเร็จที่เพิ่งได้รับ อาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน ที่จะต้องรักษามาตรฐานนั้นไว้ตลอดไป แต่จำไว้ว่า ชีวิตมีขึ้นมีลง การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบเป็นครั้งคราว จะทำให้ใจสบายขึ้นได้ เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ การเติบโตและการปรับตัวสำหรับชาวราศีสิงห์ ดวงดาวส่องแสงนำทางไปสู่ความสำเร็จ แต่การเดินทางยังคงต้องอาศัยความพยายามและปัญญาของคุณเอง ไว้ใจในตนเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ แต่อย่าลืมมองซ้ายขวา และเก็บบทเรียนไว้ในใจ เพราะทุกประสบการณ์ล้วนมีคุณค่าในการสร้างสรรค์อนาคตที่สดใส
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับการเติมเต็มพลังงานอันแสนพิเศษ เหมือนกับที่ราชสีห์ได้กลับคืนสู่ดินแดนของตนเอง พลังแห่งความเป็นผู้นำและความมั่นใจในตัวเองจะเปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจนทำให้คุณกลายเป็นจุดสังเกตไปโดยปริยาย พลังงานโดยรวมของเดือนนี้จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกเหมือนได้รับการปลุกใจจากภายใน ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนกับน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน คุณจะพบว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆ และมีความกล้าหาญที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่เคยจำกัดตัวเองไว้ ด้านการงาน บรรยากาศแห่งความสำเร็จ ในด้านการงานเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของตนเอง เหมือนกับนักแสดงที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ครั้งแรก แสงสปอตไลท์จะส่องมาที่คุณ ทำให้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน หันมาให้ความสนใจในผลงานของคุณมากขึ้น สำหรับคนทำงานประจำ คุณจะพบว่าโครงงานที่เคยค้างคาอยู่จะเริ่มมีความคืบหน้าอย่างน่าพอใจ ปัญหาที่เหมือนจะแก้ไม่ได้จะค่อยๆคลี่คลายไปเอง ดังเช่นกรณีของคุณนภาที่ทำงานในแผนกการตลาด เธอได้รับมอบหมายให้จัดงานเปิดตัวสินค้าใหม่ ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่ทำให้เธอกังวลมาหลายเดือน แต่ในเดือนนี้ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และยังได้รับคำชมจากผู้บริหารระดับสูงอีกด้วย ความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของชาวราศีสิงห์จะเปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจนในเดือนนี้ หากคุณอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าทีม คุณจะพบว่าสมาชิกในทีมยินดีที่จะฟังและทำตามแนวทางที่คุณกำหนด เพราะพวกเขารู้สึกได้ถึงความมั่นใจและวิสัยทัศน์ที่คุณถ่ายทอดออกมา สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของการขยายฐานลูกค้า ลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น อาจจะผ่านการแนะนำจากปากต่อปาก หรือจากการที่ธุรกิจของคุณได้รับการกล่าวถึงในวงการต่างๆ ดังเช่นกรณีของคุณสมชายที่เปิดร้านอาหารเล็กๆ เขาจะพบว่าในเดือนนี้มีลูกค้าใหม่เข้ามาทดลองชิมอาหารมากขึ้น และหลายคนกลายเป็นลูกค้าประจำด้วย ด้านการเงิน โอกาสและการเติบโต ด้านการเงินในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ได้เห็นผลตอบแทนจากการลงทุนหรือความพยายามที่ผ่านมา เหมือนกับเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูการเก็บเกี่ยว รายได้จะเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นจากงานหลัก งานเสริม หรือแม้กระทั่งจากการลงทุนที่เคยทำไว้ โอกาสในการหารายได้เสริมจะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน อาจจะมีคนมาเสนอโครงการความร่วมมือ หรือมีโอกาสในการทำงานพิเศษที่ให้ผลตอบแทนดี ดังเช่นกรณีของคุณวิมลที่ทำงานบัญชีประจำ เธอได้รับเสนอให้ไปช่วยทำบัญชีให้กับบริษัทเล็กๆในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งทำให้รายได้ของเธอเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ การลงทุนในเดือนนี้จะเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ถึงแม้จะมีโอกาสดีๆมาหา แต่ชาวราศีสิงห์ควรใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจ อย่าให้ความมั่นใจที่เกินจริงมาบดบังการวิเคราะห์อย่างเหมาะสม การศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายในเดือนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากมีงานสังสรรค์หรือกิจกรรมต่างๆที่ต้องเข้าร่วม แต่การใช้จ่ายเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ที่จะส่งผลดีในระยะยาว เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต ความรัก บทใหม่แห่งความสุข สำหรับคนโสด ชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์ส่วนตัวของตนเอง เปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ เหมือนกับดวงดาวที่ส่องสว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืน ทำให้ผู้คนหันมามองและสนใจในตัวคุณมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในงานสังสรรค์ หรือแม้กระทั่งในกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมเป็นครั้งแรก ดังเช่นกรณีของคุณอนันต์ที่ตัดสินใจเข้าร่วมคอร์สเรียนภาษาต่างประเทศ ในคอร์สนั้นเขาได้พบกับคุณมาลีที่มีความคิดและมุมมองที่คล้ายกันกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างธรรมชาติ ความมั่นใจในตัวเองที่มากขึ้นจะทำให้คุณกล้าที่จะเข้าหาและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆมากขึ้น คุณจะพบว่าการสื่อสารของคุณในเดือนนี้มีเสน่ห์และน่าสนใจเป็นพิเศษ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกดึงดูดและอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการคาดหวังที่สูงเกินไป บางครั้งชาวราศีสิงห์อาจจะต้องการให้คู่รักใส่ใจและให้ความสนใจกับตัวเองตลอดเวลา ซึ่งอาจจะทำให้คู่รักรู้สึกเหนื่อยหรือกดดัน การเรียนรู้ที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวกับคู่รักและเข้าใจว่าทุกคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน จะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนมากขึ้น
เรื่องการเงินในครอบครัวจะมีความชัดเจนมากขึ้น หากเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน การวางแผนทางการเงินร่วมกัน เช่น การซื้อบ้าน การลงทุน หรือการเตรียมตัวสำหรับอนาคต จะเป็นหัวข้อที่ได้รับการหารือกันอย่างจริงจัง และมักจะได้ข้อสรุปที่ทุกฝ่ายพอใจ คำแนะนำสำคัญ ในช่วงเวลานี้เจ้าราศีสิงห์ควรใช้ประโยชน์จากพลังงานบวกที่หลั่งไหลเข้ามาให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิต อย่าให้ความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่ง มาบดบังความสำคัญของด้านอื่นๆ การฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างจะเป็นประโยชน์มาก แม้ว่าคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่มุมมองจากคนอื่นอาจจะทำให้คุณเห็นมิติใหม่ๆที่ไม่เคยคิดมาก่อน สุดท้ายอย่าลืมที่จะแบ่งปันความสุขและความสำเร็จของคุณกับคนที่คุณรัก การที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก เมื่อพวกเขาเห็นเราประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริงค่ะ